มา มันคือว่าคักเว้ย คือว่าแซ่บๆ เรื่องพี่น้อง มาพี่อะ เอาเอานำกันเด้อพี่น้องนะ อืม อืม ขม ขมอำลำ สบายดีอย่าเอ่ยมาพบกับสอง H หกหกแปดแปดกับรายการหัดพาเบิง มื้อนี้พี่น้อง มากินข้าว กินข้าวกับลาบซี้นเด้อพี่น้องเด้อ มา ก็สิบ่เว้าหยังหลาย มากินนำกันพี่น้อง กินข้าวแห้งอะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาคักๆก่อน อืม อืม ข้าวพี่น้อง อืม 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 ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม อืม คักสุด กินข้าวแล้วพี่น้องเนาะ อืม มาเพีย อืม ยามถือตับเดี๋ยวหวานกันนะพี่น้อง หวานหวานขมๆมันมีเพียเนี่ย อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุดยอดคนลาว อืม ผู้ใดติดตามช่อง เฮดหกแปดแปด รายการห้าม ถามว่าเป็นจะได้คือว่าบ่เห็นโลกคลิป ฮัดไปบวชเด้อพี่น้องอืม หัวเนี่ย ยังโหลนอยู่ ไปบวชน้ำ พี่น้องเสีย นะ ตามประเพณีนะพี่น้อง ก็ บวกใส่กับเวลาเนี่ยกับบ่มี บ่ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง แล้วก็สิพยายามถ่ายคลิปพี่น้อง อัพลง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกด Subscribe ให้แน่ เพราะให้ ฮัดเองมีกำลังใจเอาคลิปลงให้เบิ่งพี่น้อง ก็บ่เฉพาะเรื่องว่ากินหรอกพี่น้อง ยังมีหลายๆคลิป เนาะสำหรับรายการฮัดพาเบิ่งนะสิพาเบิ่งหมดเด้อ ชื่อรายการยังว่าฮัดพาเบิ่งนะ วิธีการหากินหาอยู่ อันนั้นอันนี้ ฮัดเองก็สิพยายามถ่ายลง ฝากฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเขา เขาน้ำเบาน้ำ เอาก่อนพี่น้องเลย จำน้ำไม่ซื้อยังแสบ อืม อืม เดี๋ยว ยำหมดก่อน <laughs> อืม เอาไปหน่อย อืม รสชาติมันนะ ขมๆหน่อยนึง หรือขม บ่แม่นขมแบบแนวเบื่อเลยพี่น้องขมแบบแซ่บๆนะ คันผู้ใดเคยกิน ม่าเพ้ยก็คือสิฮู้พี่น้องขมแบบแซ่บๆ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ กินคือกันอ่าหัดเองก็เห็นหลายๆคลิป แต่ว่า เรื่องการปรุงมันก็ อาจจะมีความแตกต่างกันน้อยนึง อ่าอืม มีแห้งสุดๆ มื้อนี้ มาน้ำไม้สวน เลยกินข้าวกับสวนเนี่ย มา มันคือว่าคักเว้ย คือว่าแซ่บๆ เรื่องพี่น้อง ม่าเพ้ย เอาเอานำกันเด้อพี่น้องนะ อืม อืม ขม ขมอำลำ กินไปกินมาพี่น้อง ก็ เมื่อแน่แหละ เอาไว้พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนนะไปพอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย